สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits และ จะมา หาบอสฉลามแล้วมาตีบอสฉลามกันนะครับ ผมจะมาตีบอสฉลาม แล้วผมก็จะเอาลูกตานะครับเพราะตอนนี้ผมอยากรับสมอเรื่องมาครับ ผมขาด ชิ้นส่วนอยู่นะครับแต่ผมให้ดู นี่ผมขาด อันนี้ครับ อันนี้หาย อันนี้หายง่ายมากครับ ต่อไปสู้กับบอสฉลามครับ นะครับผมจะไปสู้กับบอสฉลาม ผมรู้ว่าจะดวงดีหรือดวงร้ายนะครับเพราะมันเหลือแค่ 1% นะ 1% ผมแหลกมาก โคตรแหลกเลย ผมดูแล้วทำแบบนี้ ไปดูครับทุกคน มันไม่สามารถแบบหาบอสฉลามได้ แต่แค่มันขึ้นเรื่อยครับจะเปิด จากถ้าเราไม่ขึ้นนะครับมันไม่สามารถหาบอสฉลามได้นะทุกคน อาจจะมี เสียงพัดลมนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆแต่ผมขอโทษนะ ผมจะมาสำรวจเรื่องของผมขอไม้ก่อน ไม้ผมเหลือเท่าไหร่ ไม้ผมมี999เอ้ย99ผมมีไม้เยอะเลย ไปแล้วทุกคน ดึงดึงดึง ดึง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  ดึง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  อาจจะเปิด1.17บ่อยนิดนึง โอ้ย ขับยากเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ขับเรือก็ไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ย โอ้แหลกครับแหลกแหลกมากโอ้ มาโซนที่หนึ่งครับทะเลที่หนึ่ง ต่ำนะครับ เจอทะเลที่ บอสฉลามทะเลที่อะไร โอ้ย ตอนนี้ที่อยากพูดเคสนะครับ กำลัง เต้นอยู่นะครับ แป๊บนึงนะผมขอพิมพ์แชทแป๊บนึงนะครับ ไม่มีแล้วนะครับผมพิมพ์หาเพื่อนเผ่าพี่นะครับ ผมไปเดี๋ยวเราไปหากันต่อ ผมไม่อยากให้ทุกคนดูนานมาก นะครับ ผม น่าจะอยู่ได้แบบ ไม่นานเท่าไหร่เพราะแบตจะหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยครับ ว่าจะเจอไหม กับบอสฉลาม เล่นในมือถือมันขับเรือยากมากนะ เฮ้ยผมเจอ อะไรไม่รู้ เป็นฝนฟ้าฟ้าผ่า ไม่สามารถซ่อม รถได้ซ่อมได้ตอนคนกำลังนั่ง คือ ไปกันต่อครับทุกคน แบตมีแค่31เองนะครับทุกคนดิ31เอง ผมไม่เจออะไรเลยโอ้แหลกแหลกครับผมเจอแหลก เจอเลยครับผมเจอแหลกครับใช่ผมเจอแหลก อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับขอโทษด้วย ใครที่รับชมอยู่ ขอกดไลค์สักหนึ่งคนได้ไหมครับ แล้วกดติดตามให้เยอะได้ไหมครับผมขอร้องเถอะ ผมสาทำคลิปนะครับโจรสลัด อยู่ แล้ว โอเคผมกำลังติดก้อนหินแล้วมัน มาถูกพานถูกทางหรือผิดทาง ผมมาผิดทาง โอ้ใช่ครับผมมาผิดทาง กลับผมมาผิดทาง ตัวทีครับผมมาผิดทาง เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ผมไปอยู่ทะเล ที่3กันเลยครับทุกคน ไป สวัสดีครับทุกคน กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับมาทะเล3กันละ ไปทะเลที่4แล้วทะเลที่5ครับ ถ้าถึงทะเลที่5นะครับผมจะ AFK ครับผมจะ AFK งั้นเราไปฉลามกัน ขอซ่อมเรือก่อน ว่าจะไม่มีตัวอะไรนะ ไปกันทุกคน ขึ้นรถ ไม่ใช่ขึ้นรถดิ ขึ้นเรือ ไปกันนะครับ ที่ผมเปิดในที่สังเกตเพราะว่า ผมกลัวว่าผมไม่ขึ้นแล้วผมไม่เห็นปลาฉลามมาก แล้วผมก็จะลงปลาฉลามตีเรือ ต้องเซฟไปก่อนนะ ผมไม่แกะตัวเลย สุดขีด เจอสี่กับสุดขีดแล้วเนี่ย เรียกกันเยอะ ผมใช้แมกมาเต็มนะครับไม่ใช่แมกมาไม่เลย แมกมาเต็มแบบ ตอนนี้ผมจะให้จ่ายค่าเล่นคือเฉยๆเพราะผมตังค์น้อยมาก มี24 ล้านเอง ไปกันต่อ เก็บก้อนหินใหญ่ ต้องหาก้อนหินใหญ่แล้ว AFK นะครับ ไม่งั้น ก็จะสู้ กับบอสฉลามไม่ได้ มันยังไม่ถึงสลิปเลย แล้วผมบอกว่าอะไรนะ แต่ไม่ใช่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมว่าไม่น่าไหว ไม่น่าไหว ที่ห้าแล้ว ที่ห้าแล้วนะครับ ไปห้าแล้ว หาก้อนหินใหญ่ก่อน นี่เจอก้อนหินใหญ่ จระเข้ โอ้ หาข้าวของกันเนี่ย เก็บเลย แบบนี้ หาก้อนหินใหญ่แล้วเอฟซีทุกคน ระหว่างนั้นผมก็จะซ่อม เรือก่อน เอาหินใหญ่ตรงนู้นนะครับ เหมือนไม่เจอเกาะลับเลยเกาะลับ เจอครับ เป็นนุ่น ก็ไม่คนละตรงนี้ก็มีที่ไปบ้านของเราไม่ได้ โอ้โห โอ้โหมาครับ โอ้โห จะตายแล้วเนี่ย จะตาย ผมตายโดยโดน โอ้โห ดวงร้ายจริงๆ แตกรอบแล้ว ผมว่ารอบนี้น่าจะได้นะ ผมอุตส่าห์ได้ผมอุตส่าห์ชนะ อุตส่าห์เจอ ผมไม่ชอบบอสฉลาม ตอนที่แบบ มาแล้วแบบฝนมันตกอะไม่ชอบ แต่ถ้าไม่ฝนตกอะก็คือไม่ ชนะแน่นอน ไปต่อกันยาวๆครับ เราไปเจอกันที่ทะเลที่สี่เฮ้ยทะเลที่ห้ากันเลยครับ ไปกันครับทุกคน ไปกันโอ้ยโอ้ย ไปกันทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาถึงทะเลที่สี่แล้วนะครับ มาดูกันว่า ผมจะทำโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเลย ผมพูดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยคุณ ต้องหนีละ ต้องหนีอะไรต้องหนี ไปเข้าไปสูง ไปทุกคน ไป ไป อย่ามาที่นี่นะ อย่ามาที่นี่นะ ผมดูกันว่าผมจะรอดไหม ที่ อืม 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 ตามผมนะครับ ใช่ มันน่าจะเสร็จผมแล้วแหละ เพราะมันเดินมาตามผมอะ มันเสร็จผม แล้วมาด้วย ทุกคนจนกว่าจะได้เจอ ผมว่ารอบนี้น่าจะ drop นะตุ๊กตา บอสฉลามฉันขอลองละ drop มาให้ฉัน ทีอุ้ย เอา ผมว่ามันไม่แรงนะครับ ผมว่าพอดีเลย ก็ผมมีแค่นี้ วิธีการจัดการบอสฉลามของผมนะครับ ไม่รู้ด้วย จะผมว่าอย่าพักจะบอกตอนนี้เลย เรื่องมันจะถึงครึ่งแล้ว แต่มันเป็นแสนเลยอะ กด โอ้ย ผมกดตอนนี้ ต้องแค่นี้แหละ เกินครึ่งครับ damage เกินครึ่งแล้ว แน่ดูมันดิ มันน่าจะบักนะ ตอบกลับด้วยมันตอบกลับ ให้ผมทำมันตอบกลับครับ เปิดฮาคิยังเนี่ย เปิดละเปิดฮาคิแล้วทุกคน เมื่อกี้มันตอบกลับอะทุกคน เรามันตอบกลับผมนะ มันตอบ กลับไปเลย มันตอบกลับผมก็ตอบกลับมัน เอาว่ารอบนี้ผมน่าจะได้ตุ๊กตาฉลาม ผมไม่เคยได้ตุ๊กตาฉลามนะครับคือได้อยู่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยเลย ต้องผมจะได้ อะไร ได้อะไรอ่ะ บอกนะ มันจะได้สิ่งนั้น ทุกคน ผมไม่ได้นะครับว่าทุกคน ผมจะได้ตุ๊กตาบอสฉลามหรือไม่ ดีดีดี เฮ้ยผมได้ตุ๊กตาบอสฉลาม โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ หายากนะครับได้ละโอ้ คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ และคลิปนี้อาจจะมีข้อหาและขอโทษด้วยนะครับอาจจะมีเสียงลมเสียงอะไรขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมเพียงมาเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย